สวัสดีครับวันนี้มารีวิวการ์ดนักฟุตบอลนะครับ วันนี้ก็จะเป็นลายเซ็นนะฮะของนักเตะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ฮะ Ederson นะฮะนี่นะฮะ เป็นผู้รักษาประตูเนาะนะครับของแมนซิตี้เป็นใบรันนะครับทับ เจ็ดสิบห้านะสิบหกทับเจ็ดสิบห้านะครับ การ์ดค่อนอ่าหนาหน่อยเนาะหนากว่าการ์ดทั่วไปนิดหนึ่งนะฮะ ด้านหลัง นี่ครับประมาณนี้นะแมนเชสเตอร์ซิตี้ Blue Autograph นะครับ for Top Blue Moon นะฮะ น่าเป็นกล่องแมนซิตี้ Blue Moon ว่าไม่แน่ใจนะนะครับปี สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า นะครับ ปีนี้แมนซิตี้อาจจะฟอร์ม drop ลงไปนะอาจจะฟอร์มตกลงไป นะครับนี่นะ ก็เป็นอีกหนึ่งใบนะที่น่าเก็บสะสมก็ฝาก สำหรับแฟนแมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วยนะครับเผื่อที่จะ สนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับก็เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับส่วนคลิปนี้สวัสดีครับ